กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินจะมาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ฮานอย สูตรมัดรวมสามนอยนะคะ แนวทางเข้านะคะ เก้าสี่ นะคะ เก้าสี่ เก้าสี่ ในนี้หลุดนะคะ แต่ในตารางมานะคะ เก้า แล้วก็สี่ ถ้าใครจับคู่เป็นในตารางเขาก็เข้ามานะคะ แอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะพี่น้อง ส่วน สามสอง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่งสอง ส่วนนอยปกติ แปดห้า นะคะ แอดมินไม่ได้เอา แปดห้า เสียดายมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ ห้าแปด ไม่เอานะคะ ส่วนล่าง เจ็ดห้า นะคะ มานะคะ มาตัวชอบนะคะ ตัวชอบตัวกลับนะคะ มานะคะ แอดมินก็บอกอยู่นะคะว่าไปกลับนะคะ ย้ำทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็ย้ำทุกครั้งนะคะ ตัวที่ชอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่นะคะ เขาก็เข้ามาหนึ่งคู่นะคะ ก็ไปกลับได้นะคะพี่น้อง ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ ห้าสี่ หลุดไปนะคะ เจาะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เอา ห้าสาม ห้าสี่ ไม่เอาเสียดายมากเลยมา ห้า มานะคะ แต่เจาะไม่เข้าเองนะคะ ส่วน สามสอง ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องสรุปเข้ามาหนึ่งคู่นะคะ เจ็ดห้า นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้ก็เลยจ้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนหก ปีหกสิบสี่ แนวทางฮานอย สูตร มัดรวม สามนอย ซึ่งวันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ เด่น เจ็ด กับเด่น ศูนย์ นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สำหรับสายวิ่งก็จะมี สี่ เก้า หนึ่ง แปด นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะเจ็ดกันนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ส่วนเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ส่วนเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปดนะคะ ตัวที่ชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า นะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ส่วนเด่นศูนย์นะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด โอ้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า